ดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่นะคะ อยู่ในเขตตำบลหนองแซง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแปลงที่ดินกันนะคะ ตอนนี้ทิพมาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ ที่ดินของเราเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างโดยประมาณตั้งแต่มุมซ้ายมือ ไปถึงขวามือตรงหน้ารถกระบะ หน้ากว้างโดยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆแผ่นกล้องให้ดูนะคะ ว่าความกว้างหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร ส่วนลึกของแปลงที่ดินนะคะ เราก็เริ่มแต่ซ้ายมือลงไปเรื่อยตามทิวยูคานะคะ จุดทิวยูคาใหญ่ที่เห็นนะคะ ด้านซ้ายมือ รูปแปลงเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลึกลงไป สองร้อยสิบสอง เมตร เราขายกันไร่ละ เก้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่สำหรับทำมันทำอ้อยทำกระเจี๊ยบ ทำการเกษตรได้หลายอย่างนะคะ ปลูกข้าวโพดก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากอบต.โดยประมาณ สิบแปด กิโล ห่างจากอำเภอหันคาโดยประมาณ ยี่สิบแปด กิโล ห่างจากจังหวัดชัยนาทโดยประมาณ สี่สิบสี่ กิโล ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโล ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมงเศษนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากด้านหลังห่างจากทางหลวงชนบทโดยประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ ดีสำหรับนายทุนซื้อไว้เก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ให้เกษตรกรเช่าต่อ หรือไว้ในอนาคตเพื่อซื้อบวกเทิร์นกำไร ทิ้งไว้เก็งกำไรในอนาคตได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดหรือนายทุนท่านใดที่ต้องการเนื้อที่ ยี่สิบสอง ไร่ เราขายไร่ละ เก้าหมื่น บาท เป็นโฉนดครุฑแดง ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ติดตามสอบถามรายละเอียด ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด เบอร์นี้สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ ค่ะ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะคะ แล้วก็มีวิวเขาด้วยนะคะ วิวเขาทางด้านซ้ายมือของแปลงที่ เราแพนกล้องรอบๆไปด้านหน้าแปลงที่เราก็เป็นภูเขาอีกหนึ่งแปลงที่สวยนะคะ มีภูเขาด้านซ้ายมือแล้วก็หน้าแปลงที่ดินเราก็เป็นวิวเขานะคะ ซึ่งห่างจากวิวเขาไม่ไกลวิวเขาบรรยากาศธรรมชาติดีมากนะคะ ส่วนไฟฟ้าประปาต้องใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ต่อไปก็ต้องรอการพัฒนา ค่ะทิพย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์สำหรับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดินไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ